ผัสสะนิโรธาเวทนานิโรโธ
เช้าวัน
เพราะมีความดับแห่งผัสสะ
อังคาร ที่สิบสี่
จึงมีความดับแห่งเวทนา
เมื่อวานนี้พูดผิด
เวทนานิโรธาตัณหานิโรโธ
สวัสดีค่ะตามดูอาการลำไยเมื่อคืนให้นอน
เพราะมีความดับแห่งเวทนา
ในบ้านเปิดธรรมะ
จึงมีความดับแห่งตัณหา
ก็ ปิดธรรมะประมาณสี่ทุ่มเนาะ
ตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรโธ
พอตีสองมาเริ่มเปิดใหม่
เพราะมีความดับแห่งตัณหา
ให้ฟัง ก็ให้นอนด้านใน
จึงมีความดับแห่งอุปาทาน
แต่ตอนนี้
อุปาทานะนิโรธา
ตีห้าเปิดประตูก็รีบ
ภวะนิโรโธ
ยองแยงยองแยงออกจากบ้าน
เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ
ไป
ภวะนิโรธาชาตินิโรโธ
ดงหญ้าข้างบ้าน อันนี้กลับมาแล้ว
เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ
เผื่อเขาจะรู้สึกว่า
ชาตินิโรธา
ปลด
ชรามรณัง
ทุกข์ปลดเบาเขา
โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสสุปายาสานิรุชันติ
กลับมาก็ห่มผ้าให้ก็หนาวมอมแมม
เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล
เดินสี่ห้าเก้าก็ล้ม
ชรามรณะ
เดินสี่ห้าเก้าก็ล้มเพราะเขาไม่ได้กินข้าวเลย
โสกะปริเทวะ
ให้กินก็ทะลักออก
ทุกขะโทมนัส สุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น
ที่เขาออกไปเพราะว่าเราหยอดยาหยอด
เอวเมตัสสะเกวลัสสะ
หยอดน้ำยังไม่ได้หยอดยา
ทุกขขันธัสสะนิโรโธโหตีติ
รอสักแป๊บหนึ่งค่อยให้ยาเขา
ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้
เป็นอาม่าก็ลำไยเอ้ยจะจะฟื้นไหมเนี่ย
ดังนี้ อิทะ ภิกขเว อริยสาวโก
จะฟื้นไหม
ปฏิจจสมุปปาทังเยวะ สาธุกัง โยนิโสมนสิกโรติ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้
ชีวิตหนอ
ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่า
ภพนี้ชาตินี้เจ้าเกิดเป็นสัตว์
อิมัสมิงสติ อิทังโหติ
ภพต่อไปให้ได้มาเกิดเป็นมนุษย์นะ
เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี
หายใจเข้ายาวๆนะ
อิมัสสุปปาทาอิทังอุปัสสติ
ลำไยนะ
เพราะความเกิดขึ้นแม้สิ่งนี้
ปรารถนาเป็นภพมนุษย์เด้
สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น
อ จะได้สั่งสมบารมีเป็นมนุษย์ผู้มีศีล
อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี
แล้วพวกนี้ก็
อิมัสสะนิโรธา
ไปหาคาบ
อิทังนิรุชติ
ถุงขนมมาแทะนะ
เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง
อ่ะ
ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย
พกหัวขึ้นแป๊บนึง
จึงมีสังขารทั้งหลาย
แค่นั้นแหละไม่ต้องไปไหน ยังกลัวให้กินยาเหรอ
สังขาระปัจจยาวิญญาณัง
ฮะ กลัวให้กินยาบ่
เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ
ยังยังยังนอน นอนก่อน นอนก่อน นอนก่อน
วิญญาณปัจจยานามรูปัง
นอนก่อน
เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป
กลัวมากเลยกินยาเนี่ย
นามรูปปัจจยาสลายตนัง
ทำไมถึงไม่พาไปหาหมอฉีดยา เรารักษาเขาตามกำลังนะคะ
เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ
ไปหาหมอฉีดยานั้น
สลายตนะปัจจยาผัสโส
เราไม่มีทุนเยอะขนาดนั้นค่ะ
เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย
เราก็ไปซื้อยาจากเภสัชพวกที่เขาเลี้ยงหมานั่นแหละ
จึงมี ผัสสะปัจจยาเวทนา
มาให้
เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา
ตามพละกำลังของเรา ถ้าเขาจะอยู่กับเราเขาก็
เวทนาปัจจยาตัณหา
จะฟื้น
เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา
นะ สัตว์โลกมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย
ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง
เรายื้อเขาได้แค่นี้
เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน
เรายื้อเขาได้แค่นี้เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาของสัตว์โลก
อุปาทานะปัจจยาภโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ
ก็ให้ฟังธรรมะ
ภวปัจจยาชาติ
เปิด ดังมากก็ไม่ดีเปิดเบาๆ
เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ
พอได้ยิน เพราะว่าหูเขามันไวมากพวกสัตว์
ชาติปัจจยาชรามรณัง โสกะปริเทวะ
ถ้าเปิดดังนะเขาจะ
ทุกขะโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติ
ขนาดทอผ้าเสียงกระตึบกระตึบที่เราทอผ้าเขายังหนีเลย
เพราะมีชาติเป็นปัจจัย
เขาหนวกหู
ชรามรณะ โสกะปริเทวะ
เพราะฉะนั้น
ทุกขะโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน
ก็เอาตามกำลังที่เราดูแลได้เนาะ
เอวะเมตัสสะเกวลัสสะ
ดูไป
ทุกขขันธัสสะ
ว่าจะยื้อชีวิตเขาได้ไหม
สมุทโยโหติ
จะดึงคืนให้เขา
ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้
<coughs> แข็งแรงได้ไหม
ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้
แต่ก็หลายวันนะนะ ไม่ได้กินข้าว
อวิชชายะตเววะ
เริ่มตั้งแต่วันที่สามเขาเริ่ม
อเสสะวิราคะนิโรธา
เอาข้าวเอาอะไรไปคุย
สังขาระนิโรโธ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว
อาหาร ถ้าเป็นอาหารที่เราเจือ น้ำซุปน้ำอะไรเขาก็จะไม่กินปกติเขาจะชอบมาก
จึงมีความดับแห่งสังขาร
เขาจะไม่กิน
สังขาระนิโรธาวิญญาณ
อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นข้าวเป็นก้อนเขาก็จะคาบไปไปฝังดิน
นิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสังขาร
เขาไม่ยอมกิน
จึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธา
สิบ
นามรูปะนิโรโธ
ตั้งแต่วันที่ เห็นชัดๆคือวันที่สาม
เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป
ตั้งแต่วันที่สาม
นามรูปะนิโรธา
เขาดมอาหารแล้วเขาไม่กิน
สลายตนะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งนามรูป
เรียกมาไม่กินปกติแล้วเขาจะ
จึงมีความดับแห่งสลายตนะ
ตรงเวลามากแล้วเขาเคยกินเวลาไหนเขาจะมารอ
สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโธ
อันนี้ก็วันที่
เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ
วันอังคารที่สิบสี่
จึงมีความดับแห่งผัสสะ
จะสิบแล้ว
ผัสสะนิโรธา
นะ สิบเอ็ดวันแล้ว
เวทนานิโรโธ
ใช่ไหม
เพราะมีความดับแห่งผัสสะ
ไม่ได้กินข้าวมา
จึงมีความดับแห่งเวทนา
กระดูกสันหลังนี่
เวทนานิโรธาตัณหานิโรโธ
เมื่อก่อนอ้วนๆกระดูกโผล่แล้ว
เพราะมีความดับแห่งเวทนา
ซี่โครงโผล่แล้ว
จึงมีความดับแห่งตัณหา
ถ้าจะอาบน้ำให้เขากลัวเขาจะ
ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโธ
หนาวสั่นของเขาน่ะ
เพราะมีความดับแห่งตัณหา
รอสักแป๊บหนึ่งก่อน
จึงมีความดับแห่งอุปาทาน
งานก็ยังยุ่งอยู่เนาะ งานก็ยังยุ่ง
อุปาทานะนิโรธา ภวะนิโรโธ
รอเก็บงานตรงนี้ก่อน
เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน
อีก
จึงมีความดับแห่งภพ
คงเหลืออีกไม่เยอะ
ภวะนิโรธาชาตินิโรโธ
จะได้สะสางทำความสะอาดต้องต้มน้ำอุ่นอาบน้ำให้เขา
เพราะมีความดับแห่งภพ
ต้มน้ำอุ่นแล้วเอาไดร์ร้อนเป่าให้เขา
จึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธา
ไม่งั้นเขาจะหนาว
ชรามรณัง โสกะปริเทวะ
โอเคค่ะ
ทุกขะโทมนัสสุปายาสานิรุชฌันติ
ดูแล
เพราะมีความดับแห่งชอบนั่นแล
ลำไยป่วย
ชรามรณะ
จะยื้อชีวิตเขาได้นานแค่ไหน
โสกะปริเทวะ
แต่เขาไม่กระเสือกกระสนปกติแล้ว
ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น
ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์ ถ้าเขาทรมานเขาจะร้องโหยหวน
เอวเมตัสสะเกวลัสสะ
แต่นี่เขาไม่ร้อง
ทุกขขันธัสสะนิโรโธโหตีติ
นะ ได้ยินเราได้ยิน เราคุยอะไรหางเขาก็จะดิก
ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้
ด้วย กระดิกหูกระดิก
ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้
เอาไว้ช่วง
อานาปานสติ
ช่วง สายๆหน่อยเนาะ
ภิกขุทั้งหลาย
ติดตามอีกทีนึง
อานาปานสติ
ขอให้ทุกท่านวันนี้ประสบแต่ความสำเร็จ
อันบุคคลเจริญ กระทำให้มากแล้ว
ประสบแต่สิ่งที่ดีที่น่าพอใจที่น่ารักใคร่นะคะ
ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่
สุขภาพกายใจแข็งแรง
ก็อานาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร
มีความสุขทั้งกายทั้งใจนะคะ
กระทำให้มากแล้วอย่างไร
ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ
จึงมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่